ปลี่ยนแว่นก่อนนะแว่นนี้ไม่กวนตีนนะต้องแว่นอันนี้ฮะกวนตีนกว่าเยอะฮะแว่นอันนี้กวนตีนกว่าเยอะครับผมบอกเลยว่าเดินที่ตลาดโดนแน่นอนฮะ แว่นนี้กวนตีนกว่าเยอะได้ใจกว่าเยอะฮะเราไม่เอาอะไรฮะเราไม่เอาอะไรฮะอันนี้ฮะไม่เอาฮะอะไรต่อฮะอันนี้ อันสกาแดงสกาแดง อันนี้ละกันนะโอเคฮะตุ้มเอาออกไปฮะ ตุ๋ม โอเค พร้อมฮะ พร้อมที่จะเปิดไออันนี้แหละครั้งแรกถ้าแตกเลยผมบอกเลยฮะผมปิด stream ทันทีฮะ one two three let's go ปึ๊บ ปึ๊บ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 เฮ้ยเย็ดแค่มาว่ะเอาว่ะเอาว่ะออกว่ะ ออกอันนี้ออกว่ะอุ้ย ปึ้งปึ้งปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง เฮ้ยยังไม่มายังไม่มาครับยังไม่ได้ยังไม่ออกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ขอบคุณมากฮะสำหรับ กำลังใจดีๆฮะแล้วก็การคิดถึงฮะปังก็ให้ปังก็ให้อู้ยังไม่มาผม ปัง ปัก ยังไม่มาอีกฮะปักปัก เฮ้ย ยังไม่ออกอีกอะยังไม่ออกฮะสรุปผมว่านะฮะไม่อันสุดท้ายก็ต้องลองแน่ๆเลยฮะไปอีกทีนึงฮะปืด ยังไม่มาเลยว่ะ ยังไม่มาเลยว่ะยังไม่มาเลยว่ะ อันเนี้ยออกแน่นอนฮะออกแน่นอนครับมา โอมนะโม เพียงแตกแตกแตกสิวะแตกสิวะปัก เฮ้ยอะไรวะนี่ โอ้ ไอ้มัมมี่บอร์ดใช่ป่ะเจ็ตสกีเหรอน่าจะใช่ฮะไม่รู้ว่าเราต้องแคปไว้ก่อนนะเดี๋ยวดีแคปก่อนนะแคปก่อนนะโอ้โหแตกแล้วล่ะไม่รอดนะ ปัง เรียบร้อยตึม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 แคปไว้ก่อนอีกหนึ่งรูปฮะเรียบร้อยแตกหมดแล้วฮะ ใช้ทันทีฮะเฮ้ยโอ้ยเอาว่ะเฮ้ย พี่แม่งเท่ว่ะพี่แม่งเท่ว่ะหน้าไปหางัดกับเขานะเนี่ยเราเนี่ยโอ้ยได้ปะวะได้ปะวะไม่ได้ว่ะโอ้ใส่แว่นเหมือนเราเลยนะ <laughs> หมดเท่าไหร่ชุดนี้ไม่รู้อ่ะดูดิเมื่อกี้นี้หมดเท่าไหร่ฮะ หุยมีแล้วนี่นะ นอนน่ารักฮะ ซื้อก่อนนะ ปังเขาให้ฮะ ยังไม่มีกับเขาเลยฮะยังไม่มีกับเขาเลยฮะยังวุ่นๆอยู่เลยฮะยังไม่มีฮะเก็บไว้ก่อนฮะ โอ้หนึ่งแคปฮะเรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โคตรเท่เลยบอกพี่เนี่ยโคตรเท่เลยฮะ ได้จัดให้ฮะ เฮ้ย มีแล้วเฮ้ย เฮ้ยค่าอัตราการยิงว่ะ เฮ้ยจัดแล้วล่ะผมบอกเลยฮะเดี๋ยวขอจัดค่าอัตราการยิงสัก3,000 เพชรแล้วกันนะ7,000เอ้ยไม่ใช่79ฮะให้มันเหลือ 5,000 นะผมว่าได้ฮะมาผมว่าแตกฮะ คุณว่าแตกปะผมว่าแตกฮะ มาลองดูฮะคากระบอกนี้ฮะ โอมนะโมพุทธายะเพียง โอ้โห60 เพชรเหมือนกันนะเนี่ย เพียงเอาออกไปก่อนนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ดีฮะเราต้องเอาออกไปก่อนนะอันนี้เรียกเข้ามาสิ่งดีๆฮะพร้อมฮะ60 เพชรระเบิดตูมฮะกดลดไหม ลดไหมไม่ต้องลดดีกว่าฮะ เฮ้ย ไม่ได้แล้วว่ะเฮ้ยไม่ทันแล้วว่ะ ปะ โอ้โหนั่นไงไม่แตกเลยฮะปกติผมไม่ค่อยลดเพชรนะโอเคจัดไปเพียง อืม อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเรียกออกไปก่อนนะเอามานี่ เอามาพร้อมลุยปังเฮ้ยคุณว่าจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยคุณว่าจะได้ไหมเนี่ยผมว่าน่าลุ้นนะน่าลุ้นนะ โอ้ไม่มาว่ะทุกคนนะยังไม่ยอมฮะยังไม่ยอมฮะ ทิ้งไปก่อนฮะ คาโอ้โหคากระบอกเดียวฮะ เอาอีกทีนึงฮะ เอา ปังก็ดีปังก็ดีโอ้ยังไม่ปังอีกเหรอวะ โอ้ยอมแล้วยอมแล้วเก็บไว้ก่อนนะยอมแล้ว ยอม ยอม ยอมจำนนนะโอเคฮะเราจะเริ่มทำการระเบิดชุดนี้กันด้วย เพชรที่มีทั้งหมดนะฮะมาพร้อมฮะดูดิ ชุดนี้ฮะสวยจริงเปล่าฮะ เฮ้ยเอาได้นะฮะ โอ้เอาได้ฮะเอาได้ฮะมาพร้อมแล้วฮะเปิดไปเลยฮะ600เพชรฮะทีเดียวฮะ ปุ่ม ไม่ต้องแสดงอีกฮะโอมนะโมพุท พุทโธฮะไม่มีตังก็ไม่ต้องโทรฮะเพียง อึ๊บ เย็ดแค่ โอ้ดวงดีนี่หว่าดวงดีนั้นเนี่ยดวงดีนั้นเนี่ยบอกไว้ก่อนนะ ได้กระเป๋าปะน่ะสงสัยจะได้กระเป๋าวะน่ะเฮ้ยได้ตู้เซฟว่ะเฮ้ยดวงดีนั้นเนี่ยเอาไว้เฮ้ย ดวงมันดีจัดอะก็เอาอีกทีดูวะเพื่อความมั่นใจฮะ โอมนะโมเพียง ปังด้วย อู้ไม่ได้ฮะ โอม ไป ปังด้วยปัง ไม่รู้ว่ามันมาแล้ววะทุกคน ยังไม่มาใช่ปะยังไม่มาครับไปเฮ้ยมันออกมาทำไมล่ะปะโถเอ้ย let's go ปังว่า อันนี้ไม่ได้ฮะ อ๋อแลกครบไปเหรอแลกครบแล้วใช่ไหมโอ้ อุ้ย ใช้ทันทีเขาบอกว่าใช้ทันทีฮะ อันไหนวะไม่เคยนะกดตรงร้านค้าแลกไอเทมนะฮะอ๋อร้านค้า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  โอ้ แจ่มเลย งั้นได้โอ้โหได้แล้วอ่ะได้แล้วโอ้ง่ายว่ะง่ายจัดนะ อุ้ยเช็ดเคง่ายจัดว่ะ เช็ดเคมาว่ะเฮ้ยเอาดิเซตนินจาทรชนเกาะสวรรค์นะครับเฮ้ยง่ายว่ะเฮ้ยแคปไปก่อน ไอ้หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วฮะ เรียบร้อยครับพี่ชายได้แล้วครับ ง่ายว่ะหมูจัดเลยเนี่ย